รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
G T Mania.
สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตสรา และนี่คือรายการสีสัน ยี่สิบห้า นอชุด GT Mania ปฏิวัติยานยนต์ครับ
G T Focus.
สวัสดีครับไรอัน
สวัสดีครับพี่อาร์ต
ผมได้ข่าวว่าไรอันได้เตรียมความมันไว้ให้กับท่านผู้ชมครับ
ครับวันนี้สนุกแน่นอนครับผมเพราะผมเตรียมรถซุปเปอร์คาร์มาให้ถึงห้าคันเลยครับ
ห้า คันที่ว่าได้แก่รถอะไรบ้างครับ
มีดังนี้ครับ
ไรอันครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมจำได้ว่าเราเคยมาโฟกัสกันสำหรับ ห้า คันนี้แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับแต่ตอนนั้นมันถ่ายสวยๆวิ่งทีละคันฮะมันยังธรรมดาไป
ไรอันอย่าบอกนะครับว่าไรอันจะเอารถซุปเปอร์คาร์ทั้ง ห้า คันเนี่ยมาวิ่งพร้อมๆกัน
ถูกต้องแล้วพี่แต่ไม่ได้วิ่งเฉยๆนะฮะเอามาแข่ง quarter mile ห้าคันพร้อมกันเลยครับ
ไรอันทำได้เหรอ
ได้พี่
ผมขออนุญาตนะครับ ขอดูรีวิวสเปคของแต่ละคันเป็นยังไงได้ไหมครับ
ได้ครับ
So here I go, I'll dive right in. Break through the waves, straight to the ocean floor.
And although my hands are shaking, I lie perfectly still, 'cause I'm determined to let myself sink down. And I know I'm buried.